สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการนะครับ จะมารีวิวสินค้าที่ลูกค้ามาดูวันนี้คือรุ่นกล่องดำนะครับ ตัวนี้ยอดนิยมขายดีนะครับ ลูกค้าจะมาขอทดลองดูนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ให้แนะนำสินค้าไปนะครับ อยู่ที่ลูกค้าพึงพอใจ ถ้าถูกใจค่อยซื้อเราไปนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา สี่สิบเจ็ด นะครับ ย้ายมาอยู่บ้านตัวเองแล้วนะครับ สินค้ามีทุกอย่างนะครับ อ่ะ นี่ผมจะทดลองรุ่นกล่องดำให้ดูนะครับ นี่ลูกค้าขอแกะของดูนะครับ แกะของดูว่าดูชิ้นงานว่านำเข้าจริงไหมนะครับ โอเคนะครับ เปิดให้เลยนะครับ รูชาร์จก็อยู่ด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสวิตช์ปิดเปิดก็อยู่ข้างบน ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไมค์รับเสียง แล้วก็ปุ่มสีแดงเปลี่ยนโค้ด ปุ่มข้างบนเร่งกระแสไฟนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าทดลองขอถอยไปเลยครับ ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ นะครับ
ห้าทีครับ
ห้าทีก็หกห้านะครับ หกห้านะครับ เห็นไหมครับ หกห้าเข้านะครับ
สามทีครับ
สามทีก็หกสามนะครับ หกห้าสามนะครับ อีโต้ดำนะครับ อันนี้ไม่เข้านะครับ
สี่ที
สี่ทีก็ห้าสี่นะครับ สามทีห้าหรือสี่ห้าหกกิโลน่าจะไปสูงแล้วนะครับ นี่นะครับ สูงแล้วนะครับ
สี่ทีครับ
สี่ทีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ห้าสี่นะครับ ห้าสี่สี่ห้าหกนะครับไฮโลสูงนะครับ เข้านะครับ ยังไงก็ติดตามเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่ นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม สอง สี่ นะครับ อันนี้ลูกค้าบอกว่าโอเคนะครับ แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ